สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ใหม่นะคะ ชื่อว่า Billow นะคะ ทุกคนก็จะเป็นกึ่งมนุษย์เงือกนะคะ คลิปนี้ก็จะมาสอนรับฮีโร่ใหม่แจกฟรียกเซิร์ฟนะคะ สามารถรับได้ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้แจกเฉพาะตัว Billow นะคะ ตัวอื่นก็แจกนะ คลิปนี้นะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม rov อะไรใหม่ๆนะทุกคน ซึ่งตัว billow ตรงนี้นะคะจะเป็น ตำแหน่งป่านะ เอาไปเล่นเป็นแอสเป็น Assassin Fighter อะแต่เดี๋ยวเราจะยังไม่ได้มารีวิวฮีโร่แบบละเอียดนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนรับก่อนนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม rov หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา rov กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ สำหรับวิธีรับฮีโร่นะคะทุกคนกดมาตรงหน้ารวมกิจกรรมนะจะเจอกับตรงนี้นะ อัปเดตใหม่ปีศาจใต้ท้องทะเลนะคะ ก็กิจกรรมนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะ ประมาณ แปดบวกสอง ประมาณ สิบ กว่าวันนะ กดที่เข้าไปเลยนะคะ ทุกคนอ่ะวิธีได้รับนะคะเราเนี่ยต้องสะสมอันนี้นะ ดวงตาฉลามอ่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เข้ามาเล่นห้าห้าจัดอันดับชนะในโหมดเกมอ่ะ จำนวนการเข้าร่วมก็มาเก็บแต้มตรงนี้นะคะ แล้วก็จะปลดล็อกนะ จะมีอยู่สี่ด่านนะคะ ด่านละร้อย ร้อยปลาฉลามนะ ตรงนี้นะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ แล้วแต่ละด่านนะ เวลาเราปลดล็อกนะ เราก็จะได้เป็นลูกแก้ว มีโทรโข่ง มีบัตรเปลี่ยนชื่อ แล้วก็กุหลาบเสน่หานะคะ ทุกคน แต่ คือกิจกรรมมันมาวันที่แปดก็จริงนะคะ แต่ฮีโร่ตัว billow เนี่ยนะคะ เขาจะให้รับพร้อมกันยกเซิร์ฟคือวันที่ สิบห้า มกราคมนี้นะคะ ทุกคนเน้นย้ำอีกทีนะคะว่า สิบห้า มกรานี้นะคะ รับพร้อมกันยกเซิร์ฟนะทุกคน สิบห้า นะคะ สิบห้า นี้นะ แต่กิจกรรมมันมาก่อนให้เราได้ เก็บตรงเก็บแต้มอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัว billow เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนี่ เขาบอกสามารถรับหลังอัปเดตวันที่ สิบห้า ซึ่ง สิบห้า มกราคมนี้นะคะ เป็นการอัปเดตแพทใหม่นะทุกคนบอกเลยนะว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปหลากหลายหลายอย่างมาก เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ มาสำหรับใครที่แบบว่า อุ๊ยพี่ไม่อยากได้ Billow อ่ะ เออจะมีกบนะคะ อ่ะ มีกบ อ่า น้องกบของเราอ่ะ แล้วก็มีอะไรอีก อันเลน นี่ อันเลน <laughs> อันนี้มี skin อันเลนนะคะ แล้วก็มีฉลาม เอ้ยไม่ใช่ฉลาม คิวกรอดนะคะ คิวกรอด แล้วก็ตัวเพนนะคะ นี่ ทั้งหมดนี้นะคะ เลือกรับหนึ่งตัวนะคะ แต่ แต่เราจะเลือกไปแหละ แน่นอนนะคะ ว่าต้องหนุ่มฉลาม billow ของเราอยู่แล้วนะคะ ทุกคน อย่าลืมนะคะ อ่ะ ตรงนี้มีแบบว่าบทดงบทนำด้วย มาอ่านกันได้นะคะ เขาจะได้แบบว่าเกริ่นเกริ่นง่ายๆนะกิจกรรม สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้เข้า ROV ช่วงนี้นะ บอกอัปเดตข่าวสารนะคะ มีกิจกรรมแจกกรอบโปรไฟล์ดอเรียกับอีโมจิด้วยอ่ะ ใครยังไม่ได้รับ skin ดอเรียก็เข้าไปรับนะคะทุกคนนี่เราก็รับมาแล้วนะ มากิจกรรมเช็คชื่อนะคะ ก็อัปเดตประจำเดือนนะ จะมีโตโร่เวเลสอ่ะ มีพ่อมดนะคะ แล้วก็มีเนี่ยฮีโร่ตัวลุยอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ชื่อมันเริ่มแบบงงๆอื่นๆแล้ว เดี๋ยวเราจะมารีวิวกิจกรรมอันอื่นนะคะ แล้วก็สอนรับของฟรีนะทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารนะ เดี๋ยวเจอกันอัปเดตใหม่วันที่ สิบห้า นี้นะคะทุกคน เออ สิบห้า นี้นะ ไปละ บ๊ายบาย